โอเคครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผมนายนีโออีกครั้งครับ วันนี้อยู่กับเกมครับ BATTLEFIELD HARDLINE เป็น Open Beta มาด้วยกัน 3 วันนะครับโหลดได้ฟรีทาง Origin นะครับ วันนี้เราอยู่กับใครครับเนี่ยครับ
อ่า
ขอเสียงนะครับ
อยู่กับนายอินเวเดอร์นะฮะ
ครับผมนายอินเวเดอร์ครับตอนนี้เขาอยู่ Squad Master เขาเล่น Medic ครับมาลุยดีกว่า Enforce เดี๋ยวไอ้สัส
ตายฮะตายแล้ว
ปืนอะไรเนี่ยโอ้โห Enforce เล่นซองมากนะ นี่เล่นนี่ดีกว่า ไป deploy โอเค แม่งอยู่ squad เดียวกูเลยมึงอะ <laughs> นะครับ defense ครับ
อ่าฮะ
รู้สึกจะเล่นเป็น police นะฮะ เอาเฮียเนี่ย เอาจบแล้วเหรอ
จบแล้วฮะ
โอ้ยเฮียเอ้ยเพิ่งเข้าไป
N G G อะ G G
อะไรเนี่ยแพ้เหรอ โอ้โหเล่นอะไรเนี่ย ทีมเรานี่แบบหัวอัปปีมาก <laughs> คิว
เพิ่งเข้าไปวิ่งตายเล่นหนึ่งยังไม่ทันได้ยิงใครเลย
ping 400เวล3 ping 400เว้ย
โอ้โห คิดไงมาปิง400แล้วเนี่ยเปลี่ยนเซิร์ฟ
ไม่รู้ ไอ้ ping เอ้ย เล่นได้อยู่
แน่ใจอ่ะ
เออ เล่นได้อยู่ลื่น
รู้สึกว่ามัน lag นะเว้ย
เล่นลื่น พอเซิร์ฟ ping น้อยแม่งเต็มเลยเหี้ย แม่งเต็มหมดเลยอะ
เออ
มาครับ
กด ready อะ ready ให้ไวเลย
โอเค เราจะลองไปวิ่งเล่นดูครับ Medic ไม่มีปืนยาวดิ เรื่องของเรื่อง เฮ้ย ลื่นอยู่วะใช้ได้ใช้ได้เล่นได้ เล่นได้อยู่เล่นได้อยู่
เริ่มมาก็ตายยังเกลื่อน
มาครับ จังหวะนี้เราวิ่งมาครับ นี่ครับ เราตามหลังเข้ามานะครับ ตามหลังเข้ามาครับ
ไปแบบกองโจรนะฮะไปแบบกองโจร
<laughs> ไอ้เหี้ยบอยแบนด์กองโจร เฮ้ย โอ้โห ตั้งดิวอะโอ้โห อย่างกับ Payday สัตว์เอ้ย เอาเหี้ยตายเลยสัตว์ ไม่ทันได้เริ่ม แม่งอยากกับ
LungKorn โดน first blood นะ
Payday เว้ย อยากกับ Payday แหลกปะวะ กูว่าไม่แหลกเว้ยตอนนั้น นี่เล่น Enforce เดือสัตว์ มึงเจอกูเหี้ย รู้ไหมคนเล่นลูกซองเป็นไง เช็คเดอะวอล มีวิ่งมาครับ
อื้อหือหัวแตกตาย
Steal the package
<laughs> ไม่ง่ายว่ะ
เฮ้ยเกมมันเล่นยากอยู่ เฮ้ยเออ
มันต่างจาก Battlefield ปกติมากเลยหมดเนี่ย ไปต่อนะ
อะไรวะเนี่ย
ภาคนี้มีขึ้นลิฟต์เปล่า
มีดิ แต่ไม่ใช่ฉากเนี่ย นี่กูได้ของเล่นนะ Mechanic มันเจ๋งต้องมีปืนระเบิดเหี้ย โอเคแพ็กเกจออกครับแพ็กเกจออกมา
ต่อยหน้าแหก
ในข้างนอกมีใครวะ ไม่มีใช่ปะ โอเคครับจังหวะนี้วิ่งตามเมเทโอเมเดอร์มาครับ โดนตุยหลังหรือเปล่าไม่แน่ใจครับ เฮ้ยใครวะน่ะ
เรือนรัวอุ้ยสไนด์สไนด์
เอาเหรอไอสัตว์เอาไอสัตว์ระเบิดปืนระเบิด โอ้ยเหี้ยนั่นไงกูโดนละ
อืมอุ้ย
ไอ้แค่เจ๋งว่าโดนกระบองตำรวจเล่นเว้ย
เออ
ขอเสียง user นะครับใครครับเนี่ย
เมื่อกี้ก็โดนมึง
โดนรัดคอเว้ยตายเลย
ทำอะไรกันครับ
สวัสดีครับ ขอเสียง user ครับกำลัง
ผมเล่นก็รู้สึก
casting อยู่
ใช่ Battlefield มาละ ทีมเรานี่เพื่อนโหดมากเพื่อนในทีม
โอเคมีตัง 3,000 ฮะ ตามไปไก่ไม้เลยเดี๋ยวเคยจะรอด
เออ
เฮ้ยใจเย็นไอ้สัตว์ใจเย็นไอ้สัตว์
เห็นอะไรแล้ว
เฮ้ยเฮียกูโลกกูโลก
แวะดื่มน้ำนะ
Fuck you bitches ไอ้เฮียยิงพวกเดียวตายสัตว์ ไม่ใช่แม่งตายก่อน
ตายก่อนจะได้ยิง
นี่กูนี่ 4-0 เนี่ยยังไม่คิวใครเนี่ย ไม่ได้เล่น
ทีศูนย์ที่โดนคิว
ไม่ได้เล่น FPS นานมา แม่ง หลงทางใช่ไหม เล่นนั่งงงอ่ะ เปิดวิทยุหน่อย
โอ้ไม่ตายวะโอ้
เฮ้ยไอ้เหี้ยโอ้โหยิงแม่งไม่ตายแต่กูตายแทน
เออ
เหี้ยเลือดเหลือ 19แค้นใจยิ่งนัก
โหดมาก นี่มันเกิดที่ไหนเนี่ยงงแมปเลย เอาใครตามหลัง
วิ่งพลทหารวิ่งวิ่งพลทหารเฮ้ยไอ้เหี้ยไม่ใช่พลโจรไอ้เหี้ย
อืม วิ่งวิ่งกองโจรกองโจร
เกมแม่งไม่ได้มีเข้าทหารเลยนะ แม่ง Battlefield นี่ เฮ้ย
หลับ หลับหลับหลับ
มันยิงแม่งกูแหลกวะเนี่ย จบฉากเฮียนี่เปลี่ยนแมปดีกว่าเปลี่ยนเซิร์ฟหน่อยเฮียเฮียรู้สึกแม่งเสียเปรียบไม่รู้
มา ได้ อ่ะ
นี่ครับมากับไอ้เฮียนี่ไม่ตายแน่นอนครับ
อยู่รอดปลอดภัยนะ
ปิดไฟฉายเลยเดี๋ยวแม่งรู้
ครบ 32
กดเฮียย่อนะอ๋อกด X นี่ครับราคามากับพลทหารไหนไม่รู้ฮะ
ขึ้นบันไดได้เว้ยโคตรน่าสนใจ
เอ้ยไอ้เฮียกูขอเลือดไอ้สัส
ลองขึ้นไปอยู่ที่สูงดูจะมองเห็นอะไรมั่ง เสียงเท้า
โอเคไม่ได้ฆ่าใครทำตัวมีประโยชน์เว้ย
เอ้า ตาย
โดนตุยหลังไอ้สัส
โอ้โดนค้อนตีเอ้ยไม่
เยสตัวแรกไอ้เหี้ยตัวแรก เยสตัวสองตัวสองไอ้สัตว์มาแล้วมาแล้ว
มาเริ่มมาLungKornเรา
มาเฮ้ยใครวะใครวะ
เนี่ยมันต้องใช้ปืน ใช้เงินซื้อปืนเอาอ่ะ
เออใช้เงินซื้อปืนภาคนี้มันใช้เงินมา
อ๋อนะ
กูว่าเป็น medic นะทำไมกูไม่ฮิวตัวเองเนี่ย เออแปลกว่ะ ไม่รู้กูขึ้นชั้นบนอ่ะกูอยู่บนสุดอ่ะสบายใจอ่ะ เฮ้ยดาดฟ้าเว้ยอยู่บนดาดฟ้าเว้ย
อยู่ที่ไหนก็ได้ที่คิดว่าตัวเองจะปลอดภัย
อยู่บนดาดฟ้าเว้ยไม่มี snipe อ่ะมีเอลเทคเอาอันเดียวเนี่ย
โอ้โหมันเปิดประตูไม่ค่อยเบาเลย
เออยิงหัวยิงโดนหัว
โอ้มันแหลกนี่หว่าหรือว่าเปิดประตูไม่ค่อยได้
เฮ้ย RPG โอ้ชิต RPG โอ้
ไหนว่า RPG
เจอมันกล่องไอ้เหี้ย
เฮ้ยเห็น หัวดิ
อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ
อันนี้นี่ ยิงทำไมมันตายแล้ว
เอาเฮียเอาเฮียกระสุนหมดเอาเฮีย
ยัดเฉย
ไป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 นำดิ วางเลือดตามเฮ้ยลูกซองไอ้เฮีย เก็บแม่ง
เอาทางไหนวะเนี่ยหลงแมปละ Escape เหรอไป Escape ใช่ไหม เฮ้ย หลบหลบหลบยิงแล้วหลบ เอ้ย
ไปลงข้างล่างดีกว่า
อุ้ยอุ้ยอุ้ยตาย มาแตกเลย โอ้ score kill นี่ไม่ธรรมดา
เฮ้ยเป็นคนสุดท้ายในสควอตเว้ยมาไอ้สัตว์ใครอยากเจอดี อยากเจอดีแล้วกูโดนยิงแล้วกูโดนยิงแล้วโอ้โหเฮียมันตั้งหลักตั้งหลักตั้งหลักเทียบตั้งหลักเทียบ
เอ้า ลืมเลยมันเกิดบน squad ตัวเองได้
มันเลิกเกิดได้เว้ย
คนเราเลือกเกิดไม่ได้เลย
แต่แกเกมนี้เลิกเกิดได้เว้ยจะเกิดสควอตมาโอ้โหเฮียเทียบเลยน่ะ
ไปเกิดเป็นเทพก็เกิดเป็นนูบใช่ไหม
เฮ้ยอย่าเพิ่งรีบตายดิไอ้เหี้ย นั่นไงกูตายแล้ว ไอ้เหี้ยแม่งเห็นเพื่อนตายนะตายน้ำตาจะไหล แม่งโดนยิงปุ๊บ
เดี๋ยว
หัวขาด ไอ้ไม้อยู่ไหนวะน่ะนี่อะอยู่นี่ นี่อยู่นี่เออ
ดู
ทำไมสควอตเรามันเล่นไอ้นี่หมดเลยวะ
ไหนวะ medic
เออกูว่าเลยน่ะปิดไฟฉายเนี่ย เอาไงเอาไงเอาไงมึงไปไหน
เปลี่ยนไม่เป็น เอาไปไหนวะเนี่ย
เออ
วนกลับมาที่เดิมนี่หว่า
สีด้า RPG มากอะสองนัดอะยิงเฮียมันไม่รู้อะ
เออ มีลมมาวะเนี่ยโดดลงไปที่ตายเนี่ย
เออ มีดิ เฮ้ยมีร่มวะ
มีทดลองแล้วว่ามี
เฮ้ยโจรเฮียมีร่มนี่มันผู้ก่อการร้ายดับโลกกันนี่หว่า
เออมันลงมาแบบเทพอะ Mission Impossible
มันน่าแปลกนะโจรมีระเบิดแล้วไอ้เหี้ย มึงว่าป่ะไอ้สัสโจรมีระเบิดนะเว้ยโจรมีระเบิดนะเว้ย
เออ
อ่ะ โอเค มีข้อ eliminate ร้อนไอ้เหี้ย
เดี๋ยวแพ้ เออแพ้เลย
ของปล้นมีไม่ปล้นกัน
เล่นไม่เป็น